สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพารวย Channel ครับ มื้อนี้แอดสิพาพี่พาน้องไปพบกับอ.ปราสาทครับซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่ ในสายพร้อมกับช่องน้องเบลพารวยครับอันดับแรกนี่ก็ต้องขอขอบคุณช่องน้องเบลพารวยมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอาพี่น้องเข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันครับว่าอ.ปราสาทงวดนี้เพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับส่วนงวดที่ผ่านมาครับ เพิ่นวางมา85ล่างครับแต่มันออก58ล่างครับก็ถือว่าเขาเต็มๆครับพี่น้องเอางวดนี้สิเป็นอย่างไรนั่นก็ตามแอดมาครับไปฟังให้เบิ่งนำกันครับ
อาจารย์ปราสาทเนาะค่ะ
ครับครับ
โอ้อาจารย์โทรมาหาน้องเบลแต่เช้าเลย
โอ้ว่านโทษบนมือเนาะ
บอค่ะ โอ้ยโทรศัพท์บ่ดังค่ะ
ตรงนี้ผู้รับ
เดี๋ยวน้องเบลจะเอาเบอร์ใหม่ให้อาจารย์เด้อค่ะอาจารย์ add ไลน์เบอร์ใหม่มาค่ะ
ครับ
เบอร์นี่มันอันเครื่องนี่มันบ่ดังไหมคะโทรศัพท์
แต่ว่าว่านโทษ3 ปีเสียผมมีผู้รับเนาะ
<laughs> เดี๋ยวน้องเบลเอาเบอร์ใหม่ให้อาจารย์ค่ะอาจารย์
เอาความเลขว่าหายบ้านเนาะมันแต่ เอาตารางเนาะ58
โอ้ยนั่นก็ถือว่าแม่นแล้วค่ะอาจารย์เขา
อืม
อาจารย์ให้เนาะ85เนาะค่ะแต่ว่ามันออก58ก็ถือว่าตรงแล้วล่ะค่ะนั่น
ครับ
ออกล่างตรงๆแล้วก็เลขวิ่งวิ่งบน
สิ่งบนเก่านะครับ
วิ่งบน9วิ่งล่าง
แต่
วิ่งล่าง8นะคะอาจารย์บอกเสียงดังนิดนึงเด้อค่ะอาจารย์
ครับว่ามันกับ ส่วนมากไม่ได้เขาเรียกวิ่งทุกงวดเลย
ค่ะ
เรียกวิ่งที่บ่ค่อยพลาดเพราะว่าเลขจับคู่นี่อย่าพลาดแน่
ค่ะ
เอาวันนี้ยังไง
อาจาร ย์ปราสาทนี่ส่งตัวเลขให้ทางไลน์ประจำได้เนาะค่ะ
ครับแน่เยอะ
แน่นเนาะค่ะ คืออาจารย์นี่ส่งเลขสายทหารมาให้ตั้งแต่ก่อนที่สายทหารจะดังเลยเนาะค่ะอาจารย์
แน่
ถือว่าเป็นต้นตำรับก็ว่าได้ค่ะสายทหารนี่เพิ่งจะมาลง YouTube ได้ บอกกี่งวดเองเนาะที่หลายๆช่องออกไปเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ปราสาทนี่ส่งทางไล่มาให้ทางเฮฮาพารวยเนี่ยเป็นปีๆแล้วค่ะเรื่องตัวเลขสายทหารนี่ค่ะคุณผู้ชมที่น้องเบลได้ขึ้นหน้าปกงวดก่อนว่าต้นตำรับสายทหารนะคะเพราะว่าน้องเบลจำได้อาจารย์นะให้สายทหารมา ถือว่าเป็นแรกเริ่มเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ งวดแรกเริ่มเลยผมไล่ไปให้มันเป็น258มาแล้ว
ค่ะ เข่าสามโตน้ำค่ะงวดนั้นที่อาจารย์บอกว่าเป็นเลขสายทหารเด้อ
เอาสามตัว บนละกับล่างก็28
จ้า นั่นล่ะค่ะคุณผู้ชมมันโดนแล้วดิค่ะสายทหารบ่แม่นเพิ่งจะมากำเนิดเกิดมาว่าเพิ่งจะมาดังซื่อๆแต่ว่าอาจารย์น่ะส่งมาให้น้องเบลตั้งแต่โดนแล้วเป็นปีๆแล้วค่ะ ถือว่าเป็นต้นตำรับเอางวดนี้เนาะค่ะอาจารย์
ครับวันนี้ วันนี้พร้อมไป
พร้อมแล้วค่ะ
เอาเลขวิ่งบนเด้อ
วิ่งบน
ครับวิ่งบนสอง
วิ่งบน2
จับปูสามปูเด้อเลขสามตัว
3ตัวบน
สามตัวบน3 2 4
3 2 4
ครับ แต่ก็3 2 7
3 2 7
9 2 7
9 2 7
เลขสองตัวกันนะ
ค่ะ
2 4 2 7
2 4 2 7
ต่อไปเลขล่าง
ล่าง
ล่างวิ่ง 9ครับ
ล่างวิ่ง9
ครับตัว ของจับปูนะครับ
ค่ะ
จับปูแบบนี้59
59
79
79บ่ค่ะ
ครับ ที่พนี้ละ
นี่
อะไรตัวตรงนี้ครับ
ค่ะเลขของอาจารย์ปราสาทนี่เพิ่นกับบ่หลายชุดหลายหางเพิ่นก็ให้ประมาณนี้อยู่ทุกงวดเด้อค่ะ เอาอาจารย์เด่นให้แน่ค่ะเน้นขีดเส้นใต้ให้แน่จ้า
ครับเลขสามตัวนั่น ผม ลงโคใหม่327เลย
327
ครับเลขสองตัวกับ27นั่นละ
2ตัวคือ27
ครับ เพราะว่า24มันเป็นตัวรองสิดอก
ค่ะ
อย่างนี้เลขสามตัวนี่ ผมเด่นให้59
หาเก้าล่างเนาะค่ะเด่น
59ล่างต้องผม59ล่าง
ค่ะ ตัวเลขก็มีแค่นี้นะคะ
นี่ตอนนี้นะ ว่านี่ผมมองมาแล้วผม ต้องฝันดีอยู่
โอ้ฝันว่าจังไดค่ะอาจารย์
แต่ว่า นายกรัฐมนตรีมาหาอยู่บ้านนะ
บุย แค่นี้บ่ค่ะ
แต่โตที่ดีมาหา
อืม
ตอนวันก้อนนี่ก็ออกมาแล้วก็ฝันดีได้วันก้อน
ค่ะ
ฝันว่าเจ้ามือสายสอยพ่อมาอย่างเนาะ
อืม งวดนี้ฝันไปเอาเลขชุดนี้มาแล้วได้เลขมาแล้วนี่มาฝันว่านายกมาหาอยู่บ้านแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็แต่งตัวดีๆเพิ่นเว้าหยังนำบ่ค่ะเพิ่นมา
จนบอกมากินเขาวน้ำเลยแล้ว
โอ้
ผมเลยว่าเดี๋ยวเขากำลังเงิน เอ็ดเมียขาว่าเอาขาว่าจะเอาบ่ยากไม่ยากเดี๋ยวผมกินนี้ก็แล้วแต่ว่า
อืม ฝันดีคักนะพ่อ
แต่ว่ามัน
งวดนี้
เขาก็เขาแต่ว่ามันเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ งวดที่ผ่านมา
ว่าผม
ถูกหลายปานใดค่ะอาจารย์
ถือตะเลขวิ่งนั่นละ
เล่น
เลขวิ่งตัวละหมื่น
วู้วิ่งตัวละหมื่นก็ถูกบนล่างเป๊ะๆเลยเนาะค่ะ
ครับ
อาจารย์
จะได้ที่หาหมื่นนี่ละ
จ้า
ตอนเลขลาง ผมว่าซื้อหลายเนาะผมว่ามันบ่ค่อยเข้าผมก็เลยบ่ซื้อหลาย
ค่ะ
ตัวละหมื่น มันตอนเนี่ยฝันดีทุกคืนว่ะ
วันนี้ก็ฝันดีคือเก่าละค่ะอาจารย์เขาคือเก่า
ฝันดีตักว่า หมดตอนนี้ ก็ได้คุยกับเฮฮาเนาะมาฝันดีนะ
ค่ะ ปกติแล้วอาจารย์ปราสาทนี่ต้องเบลเพิ่งจะได้คุยสายเป็นคลิปแรกเนาะค่ะปกติจะคุยแต่กับเฮฮาเนาะ
ครับ
คุยกับพ่อเฮฮา
ทางก็เชื่อที่แล้ว อันนี้ก็ลงคลิปไปผมเลยเด้อ
จ้าลงมือนี่เลยค่ะเพราะว่ามี
ครับ
FC ให้ตามอาจารย์ปราสาทหลายอยู่ค่ะ
ครับเพราะว่าเด็กผมมันก็จะเขาแน่อยู่ก็อยากให้ผู้อื่นถือน้ำอยากให้ ทุกคนนั่นแหละถือน้ำมา แต่ว่าทางบ้านผมถือหลายได้
น้องเดียว ค่ะ ถูก58นำอาจารย์นี่บ่ค่ะ
ครับ
อืม ฝนตกง่ายมองก่อนค่ะ
ต้นหวังด้วยคนจะ ต้นหวังด้วยคนก็อยู่เด็ดสามตัวนักนะ
<laughs> เอางวดนี้กับตัวเลขของอาจารย์ปราสาทเด้อค่ะ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ต้นตำรับสายทหารเลยนี่ ของแท้เด้อค่ะคุณผู้ชม วิ่งบน 2 นะคะ 3 ตัวบน 324 327 927 ส่วน 2 ตัวบนนะคะ มี 24 กับ 27 เลขล่างนะคะมี วิ่งล่าง 9 จับคู่มี 59 กับ 79 ถูกเนาะค่ะอาจารย์
คือครับคือ
ก็ให้เล่นไปกลับคือเก่าเนาะค่ะ คืองวดพันมาได้มา8หามันออก58เนาะ
ครับ
จ้า ป้องกันไว้ กันทุนหน่วยน้ำค่ะ คุณผู้ชมตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะให้คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะถ่ายคลิปแล้วค่ะอาจารย์ฝากถึง FC นะคะ
ครับขอให้เราร่ำรวยทุกคนนั่นล่ะขอให้ถือ ขอให้รวยเบอร์ได้หลายเด้อครับ เพราะว่าผมก็ได้มากผมก็ ได้ถือลำเพิ่นหลายอยู่
ค่ะอาจารย์
ตอนนี้ก็ขออวยพรให้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ในอายุวันนะสุขภาเด้อครับเด้อครับขอสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม